สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยาก็จะพาเพื่อนๆ มาแกะกล่องไปรษณีย์หัวบอนสีค่ะ ซึ่งยาได้สั่งซื้อหัวบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ มาโดยช่องทางออนไลน์ใน Facebook ค่ะ จากแม่ค้าที่ชื่อว่าคุณกุ้งสุรีรัตน์นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากสั่งซื้อหัวบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ก็สามารถเข้าไป add คุณกุ้งสุรีรัตน์ใน Facebook ได้เลยค่ะ ยาก็ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะคะ แต่เผื่อว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อหัวบอนสีได้ค่ะ วันนี้น้องไปรษณีย์มาส่งแต่เช้าเลยค่ะ ซึ่งไปรษณีย์ส่งมาใช้เวลา 2 วันค่ะ จากทางภาคใต้นะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่า หัวของบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ ซึ่งยาสั่งไปรวมค่าส่งด้วยนะคะจำนวน 200 บาท จะได้บอนสีกี่หัวค่ะ แม่ค้าแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ และแม่ค้าร้านนี้ก็จัดส่งได้รวดเร็วมากเลยค่ะ ซึ่งตอนที่ยาสั่งหัวบอนสีกับแม่ค้าร้านนี้นะคะ ยาได้ระบุไปค่ะว่า ยาต้องการหัวบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ เป็นหัวเล็กๆค่ะ เพื่อที่ยาจะนำหัวบอนสีมากลบฝังดิน แล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ซึ่งการที่ยาจะนำหัวบอนสีไปปลูกทั้งหัวแบบนี้นะคะ น่าจะใช้เวลางอกของต้นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ เป็นระยะเวลาที่สั้นกว่าการที่ยาจะสั่งซื้อหัวบอนสีหัวใหญ่ๆมานะคะ แล้วยาต้องมาผ่าหัวอีกนะคะ และถ้ายาปลูกบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ทั้งหัวแบบนี้นะคะ ยาก็จะได้ต้นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ที่แข็งแรงและโตไวกว่าการที่ยาจะนำหัวบอนสีหัวใหญ่ๆไปผ่าหัวค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลานานกว่า และการขยายพันธุ์โดยวิธีการผ่าหัวบอนสีนะคะ ก็จะได้ต้นบอนสีต้นเล็ก แล้วก็จะโตช้ากว่าแบบปลูกทั้งหัวด้วยค่ะ สั่งหัวบอนสีหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้หัวบอนสีเยอะแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองปลูกบอนสีดูนะคะ ก็ลองสั่งซื้อหัวบอนสีแบบนี้มาลองปลูกที่บ้านกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพและปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ